คุณครู อ้าวน้องมาสายทำยังไงดี ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามให้น้องชินบีด้วยนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ ครูคะน้องขอโทษนะคะที่หนูมาสาย จะหักคะแนนหนูกี่อันก็ได้ค่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมถึงมาสายล่ะจ๊ะเด็กๆ
พอดีรถแท็กซี่ไม่มาค่ะ
โอ้โห นี่เลทเวลาเดี๋ยวนะครูดูนาฬิกาก่อน นี่เลทเวลาไป5 นาที โอเคแค่5 นาทีครูไม่ว่าอะไร สองคนนี้เป็นเด็กดี เวลาเลิกเรียนนะก็ทำความสะอาดห้องเรียน มาสายก็รู้จักสำนึกผิด ไม่แก้ตัวรู้จักขอโทษ โอเค เอากระเป๋าไปเก็บที่ห้องเรียนนะจ๊ะ เดี๋ยวครูไปสอนจ้า
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า เด็กดีโอเคครูให้อภัยจ้ะ
คุณครู อ้าวน้องมาสายทำยังไงดี
สายอีกแล้ว เด็กหญิงข้าวฟ่างกับเด็กหญิงนุ่นเนี่ยสายทุกวันมานี่เธอสองคนมานี่มานี่ มานี่ สายไป30 นาที ไปทำอะไรมาทำไมถึงมาสาย
ครูค่ะพอดีรถติดนะคะ ก็เลยหญิงฟ้างก็เลยลืมเงินอยู่บ้านก็เลยพาไปเอาพวกหนูก็เลยมาสายนะคะ รอแท็กซี่ก็ไม่มาเลยค่ะครูต้องนานนะคะก็เลยมาสาย ใช่ค่ะคุณครูวันนี้ไม่มีแท็กซี่มาสักคันเลยค่ะ
เดี๋ยวนะเด็กหญิงนุ่นเด็กหญิงข้าวฟ่าง บ้านเธออยู่ตรงข้ามโรงเรียนไม่ใช่เหรอเธอจะมารอแท็กซี่ทำไมฮะ โกหกไม่เนียนเลยครูหักคะแนนจิตพิสัยคนละ5 คะแนน
หักคะแนนอีกแล้วนะคะคุณครูหนูไม่มีคะแนนแล้วนะคะ ใช่ค่ะ แค่นี้ก็จะติดศูนย์แล้วนะคุณครู ใช่ค่ะหนูจะไม่จบป .3 นะคะ
เธอสองคนยังห่วงคะแนนอีกเหรอเดี๋ยวก็โดดเรียนเดี๋ยวก็ไม่มาเรียนครูว่าพวกเธอน่ะไม่ห่วงคะแนนแล้วไปไปเข้าเรียนกันเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นน่ะครูจะหักเพิ่มอีก5 คะแนนไป นักเรียนทุกคนยืนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะยืนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเด็กหญิงนุ่นทำไมใส่ชุดนักเรียนไม่เหมือนเพื่อนลืมอีกแล้วนะวันนี้วันอังคารจะต้องใส่ชุดแบบนี้ไม่ใช่ชุดแบบนี้ ชุดแบบนี้จะต้องใส่วันจันทร์โอ้ยเด็กคนนี้อ้าวเรียงแถวตามความสูงเรียงดีๆเรียงดีๆตามความสูงใครสูงมากสูงน้อยไหนเรียง เรียงใครสูงดูหัวกันด้วย เรียงตามความสูงถูกหรือยัง เตี้ยกว่าคนอื่นแล้วเราอ่ะ ไหนใครตัวเล็กสุดอยู่ไหนอันดับสองเรียงเป็นไหม อ้าวถูกไหมถูกไหมเรียง เอาละ พอละพอละเอามาช่างเถอะช่างเถอะ วันนี้นะคะ พอแล้วไม่ต้องทะเลาะกันวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลแปลงผักของเราที่หลังโรงเรียนนะคะวิชากพอการงานสร้างเสริมอะไรสร้างเสริมอาชีพนะคะให้นักเรียนเนี่ยหัดปลูกผักนักเรียนจะได้ทำกับข้าวกลับบ้านจะได้มีผักไว้กินเอาผักไปฝากคุณพ่อคุณแม่พวกเธอทุกคนจะต้องช่วยดูแลแปลงผักเข้าใจไหมคะ
ค่ะคุณครู
ทำไมเธอค่ะไม่เต็มใจเด็กหญิงนุ่นเต็มใจไหมเต็มใจที่จะดูแลผักให้โรงเรียนไหม
หนูเต็มมากค่ะ
โอเคแบ่งงานกันนะคะกลุ่มละ2 คนค่ะดูแลแปลงผักรดผักให้เรียบร้อยเดี๋ยวครูจะมาตรวจงานนะคะ โอเค
ฉันชอบปลูกผักมาก ได้ออกกำลังกายแล้วได้ผักไว้กินด้วย ใช่ใช่ฉันก็ชอบเหมือนกันฉันจะเอาผักไปให้คุณแม่เราสองคนไปช่วยกันรดน้ำผักดีกว่าไปโอเคลุยเลย หุยเขาฟ้าฉันไม่ชอบรดน้ำผักเดี๋ยวผิวฉันเสีย แดดแรงมากเลยพวกเรายิ่งผิวขาวขาวกันอยู่เนี่ยถ้าเกิดเราโดนเราจะต้องไม่สวยแน่ๆเลยถ้านั้นเราสองคนหาทางอู้กันดีกว่าไหมโอเคเลย มาเรา ลดเลย ช่วยกันช่วย เขาฟางเธอถือก่อนเธอแหละถือก่อนเธอนั่นแหละถือก่อนเธอถือก่อนเธอถือก่อนถ้านั้นก็ถือพร้อมกันเลยด้วยกันเลย โยนบัวทิ้งกันนะเพราะเดี๋ยวให้ยายเฟิร์นกับยายชินบีไปรดเดี๋ยวดีกว่าขยันดีนะไปกันเถอะก็ฝาก เฮ้ยร้อนจังเลยอ่ะรดน้ำเสร็จแล้วอ่ะ เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สมาอ่านหนังสือกันไหมรดต้นน้ำเสร็จแล้วใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เล่มนี้แหละฉันอ่านถึงนี่แล้ว กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอละคังงองูจอจานชอชิงชอช้างนี่เขาฟางเลยหลอกล่อให้ชินบีแล้วก็เฟิร์นอะ ไรดน้ำแปลงผักกันไหมแล้วก็เราหาอะไรเล่นกันดีกว่า โอเค พ่อฉันน่ะซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดมาให้ฉันน่ะดูสิมาเซลฟี่กันดีกว่าเธอกล้องใหญ่ๆด้วยนะ โพสลงในไอจีกันไหมเธอ น่าจะดีนะ โอเค มีคนติดตามของเธอเยอะไหมล่ะ เยอะอยู่ ฉันเนี่ยมีตั้งแสนคนหนุนเด้ ฉันก็มีแสนคนเหมือนกัน ปะไปดู นี่ดิ เป็นหมื่นคนแล้วนะ ตอนนี้ อ่ะฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเท่าไหร่แล้ว โอเคมาเซลฟี่กันอีกมา ค่ะสำหรับคลิปนี้ สนุกไหมคะ ตามให้ด้วยนะคะ ที่ช่องบีบีคิดค่ะ อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย